สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Poker University by Twins Poker วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการเป็น dealer ในการเล่น Poker กันนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่านะครับหลายท่านนะครับที่เล่นที่บ้านกับเพื่อนๆนะครับ จะชอบมีปัญหานี้ครับว่าเอาใครจะเป็นคนแจกไพ่แล้วแจกยังไง วิธีการเล่นที่ถูกต้องเนี่ยเป็นยังไง การสับไพ่เป็นยังไง วันนี้นะครับในคลิปนี้คลิปเดียวครับ ผมจะสอนทุกขั้นตอน มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมครับ มีไพ่หนึ่งสำรับครับผม และอันนี้ครับที่เรียกว่า cut card หรือไพ่ที่เอาไว้ป้องกันไม่ให้เห็นไพ่ด้านล่างสุดนะครับ และปุ่ม dealer ครับ ชิปของแต่ละคนครับ อันนี้ small blind big blind อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมขอเตรียมไว้ก่อน โอเค ก่อนอื่นครับ ก่อนเริ่มเกมครับ เราต้องมาทำขั้นตอนนี้ก่อนครับ คือเรียกว่า show card show card นะครับ คือการที่ทำให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ย เห็นว่ามีไพ่ในสำรับเนี่ยครบจริงๆ ทุกใบอย่างนี้ ซึ่งการ show card ที่ดีนะครับ เราต้องให้เห็นไพ่ครบทุกใบนะครับผมเรียงให้ดูก่อนก็จะเห็นครบนะครับว่ามีไพ่เนี่ยครบทั้งหมด 52 ใบ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะรวบนะครับ เก็บไป มาถึงขั้นตอนการสับไพ่กัน การสับไพ่นะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ย เราจะมีการล้างไพ่ครับ หรือที่เรียกว่า wash ในภาษาไทยเราจะเรียกว่าล้างไพ่ครับ เราก็จะทำการอย่างนี้นะครับ เทไพ่กระจาดไปเลย แล้วก็กรีด แล้ววิธีตอนเก็บครับ เราจะเก็บจากข้างบนมาข้างล่างเรื่อยๆนะครับ เวลาสับจากข้างบนมาข้างล่าง มาเรื่อยๆให้มันครบเป็นหนึ่งกอง และในที่นี้ครับ ถ้าเรามี cut card ครับ เรา cut card เสียบไปด้านล่างสุดครับ เพื่อป้องกันใบด้านล่างสุดอย่างนี้นะครับ เราจะต้องโกยให้หมดให้ cut card อยู่ล่างสุด แล้วก็เรียงไพ่ไป <coughs> พอเสร็จขั้นตอน wash หรือเรียกว่าล้างไพ่นะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาถึงขั้นตอนการที่เรียกว่ากรีดไพ่นะครับ หรือที่มีภาษาอังกฤษเรียกว่า riffle shuffle เมื่อกี้เรามี cut card อยู่ล่างสุดแล้วใช่ไหมครับ เราออกก่อนครับ แล้วก็แบ่งเป็น2กอง ตรงนี้พอแบ่งเป็น2กองแล้วเนี่ย มือหรือนิ้วที่ต้องถือนะครับ ก็คือ นิ้วกลาง นิ้วโป้งจับไพ่ไว้2ด้านเลย และนิ้วชี้ครับ เหมือนดันไพ่ตรงกลางไว้ แล้วก็ทำการกรีดครับ แล้วก็เสียบเข้าไปทำแบบนี้นะครับ2รอบ พอเข้านั้นเนี่ยแบ่งเป็น2กองครับ แล้วก็กรีดครับ เข้าไป พอ riffle shuffle 2รอบแล้วเนี่ย ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่เรียกว่า strip นะครับ strip ก็คือการเอาไพ่ข้างบนเนี่ยลงไปข้างล่าง อันนี้นะครับขั้นต่ำต้องทำ3รอบนะครับแบบนี้นะครับ เอาไพ่ลงข้างบน1 2 3 ขั้นต่ำ3นะครับ หรือมากกว่านั้นก็ได้ พอเสร็จแล้วเนี่ย พอ strip เสร็จรอบหนึ่งเนี่ย เราจะทำการ riffle shuffle อีกรอบหนึ่งหรือกรีดไพ่อีกรอบหนึ่งครับ พอกรีดเสร็จแล้ว พอ shuffle เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ที่เรียกว่า deck cut เราจะเอา cut card เนี่ยมาวางข้างหน้าครับ และตรงนี้นะครับ เราต้องใช้มือเดียวนะครับ แบ่งไพ่เป็นครึ่งหนึ่ง แล้วก็ยกขึ้นอีกครึ่งหนึ่ง ถือเป็นอันเสร็จสิ้นการสับไพ่ครับผม อันนี้นะครับคือการสับไพ่ และพอมาถึงขั้นตอนนี้ครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการ เลือก dealer ครับ ว่าใครจะได้ตำแหน่งนี้ไปในการเริ่มเล่นเกม สมมุติตอนนี้นะครับ เราให้มีผู้เล่นสักเดี๋ยวนะ5คนแล้วกัน ผมแบ่งคนนี้ ตัวเลขไม่ต้องสนใจนะครับ สมมุติ มีผู้เล่น1คน2คน3คน4คน5คนนะครับ ก่อนเริ่มเล่นเนี่ย เราจะเลือกตำแหน่ง dealer กัน โดยเลือก ด้วยวิธีการที่เปิดไพ่ให้ทุกคนนะครับ เรียงจาก คนตำแหน่ง ฝั่งซ้ายมือสุดของ dealer เปิดไปครับ และใครได้ไพ่ใหญ่สุดครับ ซึ่งในโป๊กเกอร์ใหญ่สุดคือ A ใช่ไหมครับ ตรงนี้ครับ queen เยอะสุดครับ ตรงนี้คนตำแหน่งนี้จะได้เป็นตำแหน่ง dealer ไป พอได้ตำแหน่ง dealer แล้วเนี่ย ตอนแจกไพ่ครับ คนที่อยู่ติดกับ dealer นะครับ คนนี้จะเป็น small blind ไป และเหยียบไปหนึ่งครับ จะเป็น big blind และเวลาแจกไพ่ครับ คือทุกคนอาจจะ จำว่าเราต้องแจก small blind ก่อน และ dealer เนี่ยต้องจำว่าเป็นคนที่ได้ไพ่คนสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราแจกเนี่ย เราจะแจกให้กับ small blind ก่อนอย่างนี้ แล้วก็ big blind แล้วก็วนไปครับ ถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในการแจกไพ่ พอแจกไพ่แล้วเนี่ย คนที่เริ่มเล่นก่อนก็จะเป็น small blind นะครับ แล้วก็วนไปเรื่อยๆ และวิธีการ เปิดไพ่ community card ตรงกลางนะครับ สมมุติว่าตรงนี้ small blind จ่ายแล้วใช่ไหมครับ big blind ต้องจ่าย2สมมุติตรงนี้หมอบหมดแล้ว หมอบหมดครับ เหลือ2คนครับ อันนี้จ่ายเพิ่มมา แล้ว pot ตรงกลางมีตรงนี้ครับ ก่อนเราจะแจก community card นะครับ เราจะมี pot เงิน pot ตรงกลางเลยใช่ไหมครับ ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะเปิดตรงกลางเราต้องทำการเคาะโต๊ะสองรอบก่อนตึงๆ แล้วก็เสียบไพ่ตรงกลางไปครับ เป็น dead card แล้วก็ แจก3ใบ เปิดครับ แล้วก็มีการเล่นจาก small blind big blind เล่นเสร็จ หลังจากนั้นสมมติเช็คเช็คครับ แล้วก็ทำการเคาะโต๊ะกัน แล้วก็ ตัดการ์ดไป1ใบครับ หรือที่ภาษาไทยเรียกว่าฉางครับ ฉางไป1ใบก่อน แล้วก็เปิด เสร็จปุ๊บเช็คเช็ค แล้วก็ เราก็เคาะโต๊ะเหมือนเดิมครับเปิดริเวอร์ แล้วก็เสียบหนึ่งใบครับแล้วก็เปิด ชึบ แล้วทุกครั้งนะครับที่เราแจกเสร็จแล้วเนี่ยหรือว่าตรงกลางมันหมดนะครับเราจะต้องเอาไพ่ใบที่เหลือเนี่ย เหมือนรูดตรงกลางแบบแล้วก็โชว์ว่าแบบโอเคเราไม่ได้ยุ่งกับการนี้แล้วนะ ด้วยทุกรอบนะครับอันนี้คือเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ และเวลาจะเก็บไพ่ครับเราก็จะเก็บตั้งแต่ไพ่ใบที่อยู่ใบสุดท้ายเนี่ยรวบลงมาแล้วก็ปิด ที่เหลือก็จะเข้าสู่ ขั้นตอนเดิมครับก็คือต้องทำการสับไพ่แต่แรกใหม่ทั้งหมด เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวตอนสุดท้ายทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะทำวิธีการแจกไพ่ ให้ดูสัก 2-3 แบบนะครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาการแจกไพ่ครับมือซ้ายหรือมือที่ไม่ถนัดนะครับมือของคนที่ไม่ถนัดเนี่ย จะเป็นมือที่จับไพ่ทางเด็ก และมือที่เราถนัดจะเป็นไพ่ไว้แจกนะครับ ซึ่งเวลาแจกไพ่ที่ง่ายๆเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมือที่ไม่ถนัดครับเราจะดันเอานิ้วโป้งเนี่ยดันไพ่ออกมาไว้ก่อน แล้วฝั่งนี้ครับ เราจะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ครับจับไพ่ และนิ้วกลางครับนิ้วกลางตรงนี้ เหมือนทำการดีดไพ่ออกไปครับ ดีดไพ่ออกไป ดีดไพ่ออกไป ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ มือซ้ายสไลด์ครับมือขวาใช้นิ้วชี้ กับนิ้วโป้งจับไพ่และนิ้วกลางดีดออกไป ดีดออกไปดีดออกไปดีดออกไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายท่านบางคนอาจจะเคยเห็นไปเล่นต่างประเทศแล้วเห็นคนที่แบบ ติดไพ่ spin เยอะๆอย่างเงี้ยครับติดไพ่แบบ spin เยอะๆเลยอันนั้นนะครับคือคนใช้นิ้วกลางแบบปัดแรงๆเลยครับซึ่ง เอาจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเอาแค่ดีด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 แค่นิ้วกลางดีด นิดนึงไพ่มันก็ไปแล้วครับ หรือสำหรับบางคนที่ไม่ถนัดการแจกไพ่แบบนี้เนี่ย จะแจกเป็นแบบ ไปอย่างนี้ธรรมดาก็ได้นะครับดันไปทีละใบ แต่ทุกครั้งที่ทำก็คือนิ้วที่ไม่ถนัดมือข้างนะครับเราจะดันไพ่ออกมาเพื่อให้มันหยิบง่ายครับ หรือบางคนเขาใช้แค่2นิ้วนะครับคือนิ้วชี้กับนิ้วกลางหนีบไพ่อย่างนี้ครับหนีบไพ่เข้าไปจึ๊บแล้วก็ดีดออกไป วิธีนี้เนี่ยผมบอกเลยมันค่อนข้างเร็วครับ แค่หนีบแล้วก็โยนออกไป แต่จริงๆถ้าจะแจกให้เซียนหน่อยก็คือควรจะใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้จับแล้วก็นิ้วกลางดีดนะครับมันจะดู ไพ่มันจะค่อนข้าง control ง่ายครับ ผมลืมข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งไปเวลาเล่นนะครับมันจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่ผู้เล่นอยู่ข้างหน้าทุกคนอย่างนี้ใช่ไหมครับบางทีอาจจะมีผู้เล่นอยู่นั่งข้างๆด้วย ซึ่งถ้าสมมุติเราแจกอย่างนี้เนี่ย บางทีเนี่ยจะชน คนข้างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ของ dealer ครับ ครับเวลาแจกครับเหมือนเรา หมุนทั้งตัวไปหาเขาเพื่อให้แจกง่ายๆหมุนทั้งตัวครับ เราไม่ต้องแบบพยายามแบบไปแจกอย่างนี้นะครับเราหันตัวไปหาเขาได้นะครับเพื่อทำให้แจกง่ายขึ้น เราหันตัวไปครับหันตัวไปแล้วก็แจกไปเรื่อยๆมีกี่คนก็แจกไปครับ โอเค อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น การ เริ่มเกมถึงจบเกมรอบหนึ่งครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเริ่มใหม่ให้ดูตั้งแต่แรกนะครับเพื่อเป็นการ รีเช็คกัน ก่อนอื่นครับ เริ่มพอมีผู้เล่นครบแล้วครับเราเริ่มตั้งแต่การ โชว์การ์ดครับโชว์การ์ดว่าไพ่ deck นี้เนี่ยครบไหม แบบนี้ครับโอเคตอนนี้ครั้งนี้จะไม่สวยขนาดนั้นโอเคมีโจ๊กเกอร์อยู่ออกก่อนครับ เราก็โชว์ไพ่ไปครับว่าครบแล้วนะ52ใบ เสร็จปุ๊บเราก็จะทำการ ล้างไพ่ครับ สับครับสับไพ่ไปล้างไพ่ เก็บขึ้นมาครับ เก็บขึ้นมา ปึ๊บ พอเก็บเสร็จครับแบ่งเป็น2ใช่ไหมครับ แบ่งเป็น2แล้วก็กรีดไพ่ครับ กรีด1ตรงนี้2ครั้งก่อนนะครับ แล้วก็กรีด2กรีด2เสร็จ strip ครับ1 2ขั้นต่ำ3รอบโอเค พอเสร็จปุ๊บกรีดไพ่อีกรอบหนึ่งครับ ฟึบเก็บเสร็จปุ๊บ deck cut ครับก็คือแบ่งเป็น2กองนะครับปึ๊บ ปึ๊บ พอเริ่มแรกครับเรามาเลือกตำแหน่ง dealer กันก่อน เปิดไปละคนครับ king ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น dealer ไปเพราะฉะนั้นคนนี้ ตำแหน่งนี้จะเป็น small blind ตำแหน่งนี้จะเป็น big blind นะครับ ลืมบอกไปนิดนึงครับสมมุติกรณีที่ไพ่มันเกิดเท่าสูงเหมือนกันขึ้นมาอย่างเช่นได้ ace กับ ace นะครับเราจะดูดอกครับก็คือโพดำโพแดง ข้าวหลามตัด แล้วก็ดอกจิกเหมือนเล่นสลาฟครับใครเคยเล่นสลาฟก็จะเป็นตำแหน่งตามนั้นเลยครับโพดำโพแดง ข้าวหลามตัดดอกจิกครับผม หลังจากได้ตำแหน่งนี้แล้วเนี่ยเราก็ทำการ ล้างไพ่กันอีกรอบหนึ่ง คือทุกครั้งที่มีการไพ่ออกไปแล้วเนี่ยเราจะทำการล้างไพ่ใหม่ทุกครั้งนะครับ รวบไพ่มา แล้วก็ทำการกรีดไพ่ หนึ่งรอบ สองรอบ แล้วก็ stiff 1 2 3ขั้นต่ำ3รอบครับ แล้วก็ stiff อีก แล้วก็ shuffle อีกรอบหนึ่งครับ เสร็จปุ๊บ deck cut ครับผม แล้วก็อันเป็นอันเริ่มเกมนะครับ แจกตั้งแต่ small blind ก่อน 1 2เนี่ยครับ แจกไปให้เป็น dealer เป็นคนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวที่นี้ผมขอแจกธรรมดาแล้วกัน มันจะได้ไพ่ไม่กระเด็นครับ เสร็จปุ๊บ ทำการเริ่มอันนี้จ่ายก่อนนะครับ big blind small blind สมมติว่าคนนี้เริ่มก่อนหมอบครับ หมอบ หมอบdealer เล่นด้วยครับ2อันนี้ call ตาม อันนี้ call ตามครับผม มี3ผู้เล่นนะครับ เราก็ทำการรวมชิปมาครับ รวมชิปเสร็จขอโตครับว่าจะเริ่มแล้วนะ ปึ้งปึ้ง เสียบ1ใบ แล้วก็แจก3ใบครับ แล้วก็เปิดครับผม สมมุติว่า check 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 ครับ เราเปิดไพ่ต่อไปครับ check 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 ครับ แล้วก็ สมมติอันนี้ bet มาครับ ปึ้ง bet มา หมอบครับ หมอบครับ นี่ครับ เสร็จปุ๊บ เราก็ทำการเก็บไพ่เลยครับผม ชึบแล้วก็เริ่มเล่นราวต่อไป คนนี้ได้ไปครับ ชิปก็โยนให้เขาไป เขาก็คืนไพ่มา อันนี้จะเป็น หนึ่งขั้นตอนในการ แจกไพ่ทั้งหมดนะครับ ที่เป็น dealer ในการเล่น Poker แล้วก็วนตาไปเรื่อยๆ ทุกครั้งนะครับ ถ้าเราไม่อยากลืมนะครับ หลังจากเล่นจบแล้วเนี่ย ปุ่ม dealer ครับ ก็เลื่อนไปเลยครับ เลื่อนไปเลย เพื่อ ไม่ให้ลืม หากใครมีคำถามหรือคิดว่าอะไรตกบกพร่องไปก็สามารถ comment กันได้เลยนะครับ หรือว่าอยากได้วิธี การเล่นอื่น ๆ หรือกฎอื่นๆเนี่ยก็สามารถ comment กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย